สงกรานต์นะคะ 2568 นะคะ กรุงเทพนะคะ เล่นน้ำที่ไหนดีนะคะ กรุงเทพพร้อมต้อนรับนะคะ ด้วยความสนุกสนานและความชุ่มฉ่ำนะคะ ในแบบฉบับปีใหม่ไทย ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบการเล่นน้ำแบบจัดเต็มนะคะ สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น หรือมองหาความบันเทิงทันสมัยนะคะ เมืองหลวงแห่งนี้นะคะ มีจุดจัดงานที่ตอบโจทย์ความต้องการนะคะ 5 พิกัดเด่นที่ห้ามพลาด พร้อมจุดเล่นน้ำและปาร์ตี้ที่น่าสนใจนะคะ ในทั่วกรุงเทพนะคะ วันที่ 12 ถึง 15 เมษายน 2568 สถานที่ท่าน้ำสำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยา เช่น วัดเชตุพน วัดอรุณ ไอคอนสยาม กิจกรรมเด่น พิธีแห่พระพุทธรูปทางน้ำ 5 พระอารามหลวง การสรงน้ำพระเพื่อเป็นความสิริมงคล การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย เช่น รำกลองยาว โซนอาหารริมน้ำ จุดเด่นนะคะ งานนี้เน้นวิถีไทยและความสงบ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศสงกรานต์แบบดั้งเดิม ท่ามกลางทิวทัศน์แม่น้ำเจ้าพระยา 2. สงกรานต์สนามหลวง วันที่ 11 ถึง 15 เมษายน 2568 สถานที่ท้องสนามหลวงและราชดำเนินกลาง กิจกรรมเด่นขบวนพาเหรดสงกรานต์ 8 ขบวน ที่สะท้อนวัฒนธรรม 5 ภาค เช่น ขบวนช้างไทยและขบวนหมอลำ โซนเล่นน้ำด้วยถังน้ำยักษ์และน้ำพุหลากสี คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังทุกวัน โซนอาหารพื้นบ้าน จุดเด่นงานใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ที่รวมทั้งความสนุกความบันเทิง และวัฒนธรรมไทยนะคะ เหมาะสำหรับทุกวัย 3. สงกรานต์สยามผ้าขาวม้า ลาดสนุกสุด Amazing วันที่ 13-15 เมษายน 2568 สถานที่สยามสแควร์ กิจกรรมเด่น โซนสวนน้ำจำลอง พร้อมสไลเดอร์ยักษ์ ขบวนแห่สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล การแสดงแฟลชม็อบรำวงและดนตรีสามช่า ตลาดผ้าขาวม้าที่จำหน่ายสินค้าท้องถิ่น เวทีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ จุดเด่นบรรยากาศทันสมัยและคึกคักในกลางเมือง เหมาะสำหรับวัยรุ่นและผู้ที่ชื่นชอบความสนุกสนานแบบมีสไตล์ 4. ถนนข้าวสาร วันที่ 13-15 2568 68 สถานที่ถนนข้าวสารเขตพระนคร กิจกรรมการเล่นน้ำตลอดแนวถนนที่ปิดการจราจรให้กลายเป็นถนนคนเดิน ร้านค้าสตรีทฟู้ดและเครื่องดื่มที่ให้บริการตลอดทั้งวัน การแสดงดนตรีจากท้องถิ่น โซนน้ำขนาดใหญ่สำหรับนักท่องเที่ยว จุดเด่นเป็นจุดเล่นน้ำที่ได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ด้วยบรรยากาศที่ ครึกครื้นและเข้าถึงง่าย ไอคอนสยาม วันที่ 10 ถึง 16 เมษายน 2568 สถานที่ไอคอนสยามริเวอร์พาร์คชั้น G กิจกรรมเด่น โซนเล่นน้ำด้วยวอเตอร์ทาวเวอร์สูง 9 เมตร ที่ออกแบบอย่างสร้างสรรค์ขบวนแห่นางสงกรานต์จากศิลปินชื่อดัง การสรงน้ำพระและก่อกองทรายเพื่อเป็นความสิริมงคล การแสดงวัฒนธรรมร่วมสมัย คอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ จุดเด่นผสมผสานความทันสมัยและวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับครอบครัว คู่รักและนักท่องเที่ยวที่ต้องการประสบการณ์หลากหลาย จุดเล่นน้ำนะคะ ปาร์ตี้สงกรานต์อื่นๆนะคะ ที่น่าสนใจเช่นกันนะคะ ก็ได้แก่นะคะ ราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ 12-14 เมษายน สงกรานต์บ้านฉันนะคะ ถนนสีลมนะคะ 12-14 เมษา เซ็นทรัลเวิลด์ 10-20 เมษา สยาม สามย่านมิตรทาวน์นะคะ 13-15 MBK Center นะคะ 12-15 K Village สุขุมวิท 26 12-15 ถนนบรรทัดทองนะคะ 13-15 อุทยานเบญจสิริและเอ็มยาร์ดชั้น G นะคะ 8-16 เมษา ช่างชุ่ยนะคะ ปิ่นเกล้านะคะ 12-16 วันแบงคอกนะคะ 10-15 เมษา เอเชียทีคเดอะริเวอร์นะคะ 13-15 เทอร์มินอล 21 อโศกนะคะ 12-15 เดอะสตรีทรัชดานะคะ 13-15 พันทิพย์งามวงวานนะคะ 13-15 เคล็ดลับเพื่อการท่องเที่ยวที่สนุกสนานและปลอดภัยนะคะ 1. เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม นำถุงกันน้ำสำหรับโทรศัพท์และของมีค่า สวมเสื้อผ้าที่แห้งง่าย และใช้รองเท้ากันลื่นเพื่อความปลอดภัย 2. วางแผนการเดินทาง ตรวจสอบพิกัดและการจัดงานล่วงหน้า ควรใช้รถสาธารณะ เช่น รถไฟฟ้า BTS นะคะ หรือ MRT นะคะ 3. คำนึงถึงความปลอดภัย ปฏิบัติตาม มาตรการนะคะของงานนะคะ เช่น หลีกเลี่ยงการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง งดแป้ง และประหยัดน้ำตามนโยบายของกรุงเทพมหานคร 4. ดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอนะคะ เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ และทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันผิวจากแสงแดด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะ ยังไงนะคะเทศกาลสงกรานต์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 15 หรือ 16 นะคะ เที่ยวสนุกและปลอดภัยนะคะ จาก ภัยอันตรายต่างๆนะคะ ขอให้ได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีนะคะ มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kritchapron ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามารับฟังด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ